มันยังไม่เล็กนะเห็นไหมมันก็ออกแล้ว
อ่า
อันนี้วิธีหนึ่ง อันนี้บีบไปด้าน
อ๋อ
แล้วก็เคาะบางทีเนี่ยแบบ เนี่ยมันบัดกรีซะจนมิดปกติต้องต่อขาเผื่อไว้เข้าใจไหม
อืม
มันต้องโยกช่วยโยกด้วย อาหารนี่ไปตัดขาแบบนี้มันก็เสร็จเลย มันต้องมีขา
อืม
เอาใส่กล่องไว้บัดนี้พวกนี้เหมือนกันเนี่ย เอาไขควงเล็กกว่านี้ เอาไข
ต้องงัดช่วย
ต้องงัด ไอ้นี่บัดกรีมันบัดกรีจนมิดอันนี้เจ้าถือตรงนี้ไว้
อ๋อ
นี่ถือตรงนี้ไว้ อันนี้เนี่ยมันต้องแบบนี้
ครับ
เอา
โอเค
ทำได้ไหม
ได้
เอาทำ
ครับ
ไม่ต้องไปดูว่าตัวนี้อยู่ไหนอย่าเพิ่งไปถ่ายทำเราต้องไปเรียน